มหาพาสนุก ฟังสบายสบายได้ข้อคิด สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ สมปองนครไธสงมาแล้วครับ วันนี้อยากจะชวนคุยชวนฟัง ชวนคิดเรื่อง ในดีมีเสียในเสียมีดี แน่นอนครับในเรื่องร้ายๆก็อาจจะมีเรื่องดีๆรออยู่ เหมือนกันมีเรื่องดีๆก็อาจจะมีเรื่องร้ายๆรออยู่เช่นเดียวกัน เหมือนผู้ชายคนหนึ่งฮะ มีม้าอยู่ตัวหนึ่งเลี้ยงด้วยความรัก มีความสุข วันดีคืนดีโชคร้ายเกิดขึ้นม้าหายไป เขาก็ร้องไห้เสียอกเสียใจ คุณลุงคนหนึ่งเดินก็มาเห็นมีอะไรอะไรหนุ่มม้าหายครับลุงครับเสียใจครับ โชคร้ายจังเลยเฮ้ยไอ้หนุ่มไม่แน่มันอาจจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นก็ได้ มันจะดีได้ไงครับม้าหายไปทั้งตัว หายไปอาทิตย์หนึ่งครับ ม้าตัวนั้นกลับมา พร้อมกับม้าป่าตัวเมีย แม่แน่จริงจริงๆมีเสน่ห์นะพ่อม้า ม้านมหายไป มาอีกที ได้ม้าตัวเมียมาด้วยโอ้โหชายหนุ่มก็ดีใจครับ ได้ม้ากลับมาอีกตัวหนึ่ง รีบกระโดดขึ้นม้าด้วยความดีใจที่ได้ขี่ม้าตัวใหม่ ดีอกดีใจคุณลุงมาเห็น อ้าวไอ้หนุ่มดีอกดีใจอะไรเนี่ยเอ้าก็ผมได้ม้ามาเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับลุง มีเรื่องดีๆเกิดขึ้น เฮ้ย ในเรื่องดีๆอาจจะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นก็ได้นะ มันจะเป็นเลวร้ายได้ยังไงมีม้าตัวใหม่มา ลุงนี่เออไปไปไป พอลุงเดินไปไม่นานไอ้นี่ขี่ม้าด้วยความคึกคะนองม้าก็เพิ่งมาจากป่า พยศเลยสิตกม้า ลงมาขาหักบาดเจ็บร้องโอดร้องโอย ลุงเดินกลับมาอีกแล้วไม่รู้ใครให้คิวกลับมาบ่อยเหลือเกิน เป็นไรหนุ่มร้องโอดร้องโอย เอา มันมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นครับตกม้าครับขาหักเลยครับ เฮ้ย ไปร้องห่มร้องไห้เสียใจทำไม ในเรื่องร้ายๆ ก็อาจจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น มันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นได้ยังไงตกม้าขาหักขนาดนี้ ช่วงนั้นเกิดศึกสงครามอ่ะ ก็ต้องหาผู้ชายไปรบ เคาะตามบ้านเลยบ้านหลังนี้ใครมีเป็นผู้ชายไปทหารอายุได้หรือยังเนี่ยอ้าวไอ้คนที่นี่ โอ้ ยี่สิบกว่าชายฉกรรจ์ต้องไปรบแล้ว เอ้า ขาเป็นอะไรเนี่ยตกม้าขาหักครับ เอ้า ไปไม่ได้เป็นทหารนะจะเป็นภาระนะเนี่ย เอ้างั้นก็ไม่ต้องไปแล้วกันเอ้า ไม่ต้องไปรบราฆ่าฟันกับใครซะงั้นเพราะตกม้าขาหัก เอ้าในเรื่องร้ายๆ ก็มีเรื่องดีเกิดขึ้น เรื่องนี้ บ่งบอกให้เรารู้นะครับว่า อย่าเพิ่งตกอกตกใจ ถ้าจะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นในชีวิต เพราะเรื่องดีๆก็อาจจะเจาะคิวรออยู่ เหมือนกันอย่าเพิ่งได้ใจ กระยิมใจ ว่ามีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้น เพราะเรื่องร้ายๆก็อาจจะรอเจาะคิวอยู่เช่นเดียวกัน สำคัญ เวลาที่เราเจอเรื่องแบบนั้น เราวางใจ ได้ดีแค่ไหน เวลาขึ้นอย่าหลงเวลาลงอย่าท้อโอ้โหเวลาอะไรขึ้นก็หลงไปหมดเลย ตรงกันข้ามพอเวลาลงก็ท้อ ไม่มีกำลังจิตกำลังใจที่จะสู้กับอะไรต้องรักษาใจวางใจเราไว้ให้ดีฮะ บางทีทำงานทำการเยอะยกของ เดินมากปวดขาปวดแขน ดีใจนะครับมีขาให้ปวด มีแขนมีมือให้เมื่อยหลายคนเขาไม่ได้โชคดีมีขามีมือให้ปวดให้เมื่อยด้วยซ้ำเราโชคดีขนาดไหน ที่มีสิ่งเหล่านี้ ทำงานหนัก เหนื่อยยุ่ง ดีแล้วครับ เขาเรียกว่าเป็น good problem เป็นปัญหาที่ดีนะ ทำงานยุ่งยุ่งวุ่นวาย เออ เหนื่อยก็พัก มีเรื่องไม่แรงเราก็ทำต่อ สู้ต่อ เนี่ย เป็นความโชคดีที่สุดในชีวิตของเราในชีวิตเราไม่ว่าจะเจอเรื่องดีหรือเรื่องร้าย ขอให้วางใจให้เป็น บางครั้งพระอาทิตย์ก็ไม่ตกทิศตะวันตกเสมอไปนะ ถ้าเราไปยุโรปอ้าวมีตกเฉียงๆด้วย หน้าร้อนเขา ตกปุ๊บไม่นานนักขึ้นปั๊บเอ๊ะเหมือนมันตกเฉียงๆเว้ย มันไม่ตกเป๊ะๆเหมือนบ้านเรา พอไปต่างประเทศพอไปเห็นที่อื่นเอางงเลยนะเนี่ย ตกไม่นานขึ้นอีกละโอ้หน้าร้อนเขาเป็นอย่างนี้เหรอ เออ พระอาทิตย์ไม่ได้สวย เฉพาะตอนขึ้น ตอนตกมันก็สวยจะตกไปทางไหนชีวิตเรา บางคนตกทางข้าวสารโอ้ยมีความสุขสบาย บางคนตกแล้วกำลำบากเอา ก็ได้ฝึกฝนพัฒนาตัวเอง ความสบายบางครั้งทำร้ายคน ความลำบากหลายครั้งก็สร้างคน พอเราสบาย นอนสบายอยู่สบายกินสบายเอามาแล้วน้ำหนักไขมันที่ไม่ต้องการมาแล้ว เราลำบากเดี๋ยวถูบ้าน เดี๋ยวกวาดบ้านเดี๋ยวล้างชามเดี๋ยวซักผ้าเดี๋ยวรดน้ำต้นไม้ ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้มากมายแล้วกันในแต่ละวันเอา หุ่นดีซะอย่างนั้น เบิร์นเบิร์นเผาผลาญตลอด เอา มันก็มีได้อย่างเสียอย่าง เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต ตรงไหนจะเป็นจุดที่จะทำให้เราได้เรียนรู้ เวลาที่เรา ลง เราท้อแท้ มันมีวันที่จะขึ้น มืดมืดคืนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว จะไปหนักใจทุกข์ใจ กังวลใจ อะไรกับชีวิตมากมาย ทบทวนให้ดีนะครับทุกท่าน ว่าชีวิตเราพบเจอกับความสุขความทุกข์ความสำเร็จความล้มเหลว ความมืดความสว่าง มากี่ครั้งแล้วในชีวิต เป็นเรื่องธรรมดาที่เราต้องพบเจอ สำคัญประเด็นอยู่ที่ว่า เราผ่านพ้นมันมาได้ ด้วยสติปัญญาของเรา ด้วยประสบการณ์ของเรา ด้วยกำลังใจ ด้วยกำลังใจของเราที่มีอย่างเต็มเปี่ยม สำคัญมากๆไม่ใช่กำใจนะต้องกำลังใจ เอ๊ะหรือจะมองอีกมุมหนึ่ง เราเอามือกำจิตกำใจ กำใจของเราที่มีพลังอยู่มากๆเอามาสู้กับอุปสรรคขวางหนาม กำใจของเรา ที่มีแต่พลัง มาขว้างใส่อุปสรรคขวางหนาม ให้มันกระจายออกไป จากกำลังใจของเรา อืมผมชักจะชอบคำว่ากำใจแล้วนะ ช่วงนี้เขามีคำว่าหนุนใจ หนุนใจในทุกเรื่อง หนุนใจในสิ่งที่ทำ ผมขอเสนอคำว่ากำใจ ขว้างใส่อุปสรรคขวางหนาม ขว้างใส่ความท้อแท้ ขว้างใส่ สิ่งที่มาบั่นทอน ให้ชีวิตเราไม่มีพลัง ทุกท่านครับ เหนื่อยได้ท้อได้แต่อย่าถอย จำเอาไว้ครับ ในร้ายก็จะมีดี ในดีก็จะมีร้าย สำคัญเวลาที่มีร้าย เราตั้งสติให้ดี ตั้งจิตตั้งใจให้ดี ที่ จะใช้สติปัญญา ความรู้ความสามารถ ความองอาจความกล้าหาญ ในการ ผ่านพ้นอุปสรรคตรงนั้นไปให้ได้ กำจัดอุปสรรคตรงนั้นออกไปให้ได้ ลมแรงทำให้ว่าวขึ้นสูงทันใด อุปสรรคขวากหนามที่ใหญ่ ก็ทำให้เราประสบความสำเร็จ ยิ่งใหญ่ แล้วมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นเท่านั้น มีประสบการณ์มากขึ้น มีกำลังใจมากขึ้น มีสติปัญญามากขึ้น ปัญหาต่างๆก็จะเล็กลงเล็กลง เพราะเราแก้ปัญหาเหล่านั้นได้ วันนี้ได้ฟังเรื่องม้า โชคร้ายก็มีโชคดีรออยู่ โชคดี อาจจะมีโชคร้ายรออยู่ สำคัญอยู่ที่ว่า โชคดีเราสร้างได้ ได้ยินคำว่าโชคใช่ไหมฮะโชคดีจังเลยคนคนนี้ประสบความสำเร็จ โชคคืออะไร เขาบอกคนที่มีโชคคือคนที่มีความพร้อมที่เขาเตรียมตัวมาตลอด เรามาชนเปรี้ยงกับโอกาสที่เปิดขึ้น เมื่อความพร้อมกับโอกาสมาชนกัน ก็กลายเป็นโชค ฉะนั้นโชคดี เราก็สร้างได้ อย่าไปสร้างโชคร้าย ให้กับตัวเราเองเท่านั้นพอ ครับ ม้าที่เร็ว ยังแพ้ลา เพราะ ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ สั่นกระดิ่งให้กับช่องสมปอง นครไธสง แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ